ครับเนี่ยอย่างตรงนี้น้องๆว่าตรงนี้สำคัญไหม จนไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน จนตัวเองได้รับความเดือดร้อน เธอหมายถึงประนอมใช่ไหม เธอไม่น่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลยจุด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 แท้แท้เติมอะไร แกว่งเท้าหาเสี้ยน หาเรื่องเดือดร้อนถูกปะเพราะเสี้ยนหมายถึงอะไร เศษไม้ใช่ไหมอยู่ดีๆ เสี้ยนไม่ได้มาตำเธอเองถูกปะแต่เธอไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนให้เสี้ยนหนามมาตำเธอ ถูกไหมอ่ะดูความหมายสิ คำตอบคือแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะถูกต้องแล้ว อ่ะทีนี้มาดูความหมายกัน สำนวนที่หนึ่ง สำนวนที่หนึ่งบอกว่า มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ แปลว่าไม่ช่วยทำแล้วยังขัดขวางการงานของบุคคลอื่น มือถือสากปากถือศีล แสดงตัวว่าเป็นคนดี เราชอบพูดดีกับคนอื่นบอกคนอื่นให้เธอทำดีแบบนี้แบบนั้นสิแต่ตนเองกลับปฏิบัติในทางตรงกันข้าม ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียดแปลว่า เรายังฟังความได้ไม่ชัดเจนแต่นำสิ่งที่ได้รับ ไปส่งต่อแบบผิดพลาด หมูจะหามเอาคานเข้าไปสอดแปลว่าคนที่เข้าไปขัดจังหวะของบุคคลอื่น ในขณะที่คนอื่นกำลังจะทำสิ่งใดใกล้สำเร็จแล้ว ถัดไปอ่ะแนวนี้ง่ายขอไปไวหน่อยแนวนี้ขอสปีดหน่อย